สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วค่ะ ทางเดินก็ไม่ได้ลำบากนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะเป็นหินนะคะ เหมือนเขามาซ้อให้หินเป็นขั้นบันไดให้เราเดินได้อะค่ะ ระยะทางจากถนนเมื่อกี้อะค่ะ จนเข้ามาถึงถ้ำอะค่ะ 300 เมตร และตลอดทางที่คุณเดินมาค่ะ คุณก็จะได้ดูวิถีธรรมชาตินะคะ คือเป็นธรรมชาติที่ร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ แล้วเกดก็มาถึงถ้ำแล้วค่ะ ที่นี่คือถ้ำเพชรโพธิ์ทอง มีลมเย็นๆพัดออกมา วิเย็นมากเลยเหมือนเปิดแอร์เลยค่ะ
น้องเมลไปกับย่าเหรอ
อ๋อ ลักษณะของถ้ำตามที่เขาเขียนเอาไว้คือ จะมีหินงอกหินย้อย เหมือนกับเพชรประดับมุก เขาต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไหนลองขึ้นไปสิ
ใช่
โอ้ยอากาศเย็นมากเลยค่ะ มีลมเย็นๆพัดออกมา ว้าว สวยมากเลยอ่ะ สวยมากๆค่ะ อ๋อ ลมพัดผ่านจากช่องนี้ค่ะ ทะลุไปทางนั้น ข้างบนโน้นมีอะไร เดี๋ยวขึ้นไปดูดีกว่า แต่ละมุมของถ้ำอะค่ะ เขาก็จะมีชื่อว่าตรงนี้เป็น ชื่อว่าอะไร ตรงนั้นชื่อว่าอะไรค่ะ ตรงนี้ที่เกดกำลังขึ้นไปดูคือ ที่ประทับปู่ฤาษี 3,000 ปีค่ะ ขึ้นไปได้อีกไหมนะ นี่ค่ะ หลวงปู่ฤาษี 3,000 ปี สวยมากๆค่ะ ผนังอะ เป็นเหมือนเพชรประดับมุกจริงๆนะคะ ห้องทางขวามือนี้ค่ะ เขาเขียนว่าห้องเขียวมรกต จริงๆด้วยค่ะ คือหินทุกก้อนผนังเป็นสีเขียวหมดเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ทุกคนต้องได้มาเห็นด้วยตาตัวเองค่ะ คือในภาพมันคงทำให้เห็นได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่อะค่ะ เหลือทางสุดท้ายแล้วค่ะ คือทางนี้ ว้าว คือว่ามันสวยมาก ทุกคนถ้าได้มาจะต้องว้าวเหมือนเกดเนี่ยแหละค่ะ ทางนี้ค่ะ เหลืออีกทางสุดท้ายแล้วที่เรายังไม่ได้ไป อากาศเย็นสบายมาก ถ้ำโถงอุโมงค์ใหญ่ นี่คงเป็นอุโมงค์สุดท้ายแล้วมั้งคะ ไม่รู้ว่าไปต่อได้หรือเปล่านะ ห้ามสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดนะคะ จุดรับลมชมเพชร โอ้ยลมพัดแรงมาก แรงเหมือนเปิดพัดลม ลมพัดแรงมากเลยค่ะ เหมือนเปิดพัดลมเลยอะผมปลิว โอ้ยลมเย็นมากเลย เราก็ลอดรูถ้ำกันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ห้องจงลม ห้องจงลม
ห้องจงกรม เอ๊ะ ห้องจงกรมคือ
ห้องประดับเพชร
ไหน อ๋อ มีห้องมุกประดับเพชร ว้าว สวย สวยมาก ไหนตรงไหนสวย สวยทั้งหมดเลย
ใช่
สวยมาก ทุกคนคะ แล้วเกดก็เห็นแล้วค่ะ ที่เขาบอกว่าผนังถ้ำจะมีสนิม ย้อยลงมาเป็นรูปภาพใบโพธิ์ค่ะ ทำให้ถ้ำนี้ชื่อถ้ำเพชรโพธิ์ทอง ตรงนี้ค่ะ เกดก็พยายามเอาแสงขึ้นจนสุดแล้วอะค่ะ แต่ว่ามันก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าอะค่ะ เห็นชัดเลยค่ะว่าเป็นรูปใบโพธิ์ค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะ เพราะว่า ตรงนี้น่าจะเป็นโถงสุดท้ายแล้ว ซึ่งไม่มีลมพัดผ่านค่ะ เพราะว่าเกดมองไปก็ไม่เห็นว่าเขาติดไฟไว้ให้แล้วอะค่ะ แล้วมันไม่มีลมมันก็เลยเหงื่อเต็มตัวเลยค่ะ
ประตูสู่สำนัก
อ๋อ ยังมีทางต่อไปอีก ประตูสู่ตำหนัก ตำหนักอะไรนะ
ห้องชุมนุม
น่าจะเป็นสุดทางแล้วอะค่ะ ห้องชุมนุมเทวดา เกดก็ได้เข้ามาจนถึงห้องสุดท้ายของถ้ำแล้วค่ะ โอ้ยรู้สึกภูมิใจในตัวเองจังเลย ถ้ำที่นี้สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็น Unseen Thailand ของจังหวัดสระแก้วเฮ้ย ทางนี้มีได้ค่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะ ไหน อ๋อ เป็นทางเล็กๆ แคบๆ แต่ว่าทะลุไม่ได้ พอเดินออกจากถ้ำข้างในสุดอะค่ะ ออกมาถึงตรงนี้ลมพัดเย็นเย็น โอ้ยรู้สึกมีความสุขจังเลยอะค่ะ เป็นถ้ำที่สวยมากเลยค่ะ ถือเป็น Unseen Thailand ที่สวยมากเลยค่ะ ถ้าใครได้มาสระแก้วและที่นี่ค่ะอำเภอคลองหาด เกดแนะนำว่าให้มาค่ะ สวยมากค่ะ คือเข้าไปคุณต้องร้องว่า ว้าวแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้อะค่ะ เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้าเกดจะพาไป Unseen Thailand ที่ไหนอีก